โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Yu-Gi-Oh Duel Links เช่นเคยครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck Artifact นั่นเองครับ ก็เรียกว่าเป็น deck ครับที่เข้าเกมนี้มาโคตรนานแล้วนะ ขอเช็คก่อนซิกี่ปีแล้ว เขามาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ 3 ปีแล้วนะครับการ์ดใหม่ก็ยังไม่มาสักทีนะธีมนี้ โดยเอาจริงครับ deck Artifact เนี่ยณตอนเนี้ยครับมันเหมือนเป็น deck มีมมากกว่านะ หรือจะเป็น deck กวนตีนก็ได้เหมือนกันนะ เพราะ skill ของ Artifact เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างแปลกอ่ะเดี๋ยวเราค่อนข้างแปลก แต่ถ้าจะให้มันเล่นได้จริงๆครับ มันควรจะเอาการ์ดกับดักใบสำคัญของมันเข้ามาก็คือการ์ดกับดักอะไรนะ Artifact Sanctuary มั้งถ้าจะไม่ผิด ถ้ามีการ์ดมันเข้าเกมเมื่อไหร่อ่ะมันจะทำให้ deck เนี่ยเก่งขึ้นเลย หรือเอาเป็นตัว Artifact ดาบก็นะครับ แต่ตัว Artifact ดาบเนี่ยเข้าใจว่ามันโกงนะอ่ะมันเลยแบบน่าจะไม่เข้าหรอกใบนะ <laughs> เพราะไอตัวนั้นมันโกงอยู่ โดย deck Artifact นะครับผมก็ขออธิบายเรื่อง skill แรกของมันเลยดีกว่าครับ เป็นแบบเหมือน skill เฉพาะของมันนะ คือ monster Artifact ทุกใบอะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวฟ้า ตัวเขียว ตัวแดงตัวม่วงพวกนี้ครับมันจะมีความสามารถในการที่สามารถเอาการ์ดในมือครับไปเซตตรงช่องเวทกับดักได้คือมอบการ์ดเหมือนเวทกับดักเลย แล้วก็ถ้ามาถูกทำลายใน turn ศัตรูครับในช่องเวทกับดักใช่ไหมสามารถเชิญพิเศษกันนะครับลงบนช่อง monster zone ได้ ก็คือเอฟเฟกต์เฉพาะของมันทุกตัวเลยนะ ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่แปลกนะยอมรับว่าแปลกจริงๆ โดยเริ่มตัวแรกเลยครับ Artifact วาจามั้งไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ เป็นตัวเหมือนก้ามปูนะถ้าให้ผมเดาเนี่ย มีความสามารถแรกครับคือก็อย่างที่บอกไปคือมอบได้ แล้วพอถูกทำลายใน turn ศัตรูครับสามารถเชิญพิเศษการ์ดเนี้ยลงบน field แล้วก็ถ้าการ์ดเนี้ยถูกอัญเชิญเป็นพิเศษใน turn ศัตรูครับสามารถทำลายการ์ดเวทกับดักของเราทุกใบของเรานะทำลายของเราทุกใบอ่ะ แล้วก็อีกความสามารถครับเมื่อ monster ฝั่งตรงข้ามประกาศโจมตีโดยตรง เราสามารถเชิญพิเศษการ์ดนี้จากมือได้ ก็คือพออีกฝ่ายมาตีเราโดยตรงเนี่ยเราสามารถลงตัวนี้ได้ แล้วพอตัวนี้ลงครับเราสามารถใช้เอฟเฟกต์ทำลายการ์ดเวทกับดักของเราทิ้งได้ อ่ะก็ประมาณนั้นนะ ต่อมาก็ Artifact Lancer ครับก็มีเอฟเฟกต์แรกที่เหมือนกันครับก็คือถ้าถูกทำลาย turn ศัตรูครับสามารถเชิญพิเศษลงตรงช่อง monster zone ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์เฉพาะของมันครับใน turn ผู้เล่นศัตรูครับคุณสามารถสังเวยการ์ดใบนี้จากมือหรือจาก field ก็ได้ครับ ใน turn นี้ครับผู้เล่นไม่สามารถ remove การ์ดออกได้ ก็เอาไว้กันแบบอะไรอะพวกเอฟเฟกต์ remove อะคือจะ remove ไม่ได้เลย ก็เรียกว่าเป็น skill ที่แปลกดีนะ เอามากันแบบ Karma Cut ก็ได้นะ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลย แล้วก็ Artifact เบกกาเลเตียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ เป็นตัวแดงนะ ก็มีเอฟเฟกต์แรกที่เหมือนกันครับ ก็คือสามารถเอาไปมอบตรงช่องเวทกับดักได้ และพอถูกทำลายใน turn ศัตรูครับ สามารถจะพิเศษกันนะลงบน field ได้ แล้วก็ความสามารถเฉพาะของมันครับ ถ้าการ์ดเนี้ยเชิญเป็นพิเศษใน turn ศัตรู คุณสามารถทำลายการ์ดของเราครับที่เซตอยู่ได้2ใบเอามายิงการ์ดตัวเองนะประมาณนั้น แล้วก็ตัวสำคัญเลยครับ Artifact Shield Shield ม่วงนะครับ อันนี้เป็น shield ม่วง ก็มีเอฟเฟกต์แรกที่เหมือนกันครับ ก็คือสามารถเอาการ์ดได้ไปหมอบตรงช่องเวทกับดักได้ แล้วพอมาถูกทำลายในศัตรูคุณสามารถเอาการ์ดเนี้ยลงบน field เราได้ เมื่อแล้วก็เอฟเฟกต์เฉพาะของมันครับ ถ้าการ์ดเนี้ยเชิญแบบพิเศษใน turn ศัตรู ฝั่งตรงข้ามครับไม่สามารถโจมตี monster artifact ของเราได้จนจบ turn ก็เรียกว่าไอ้ฝ่ายไม่สามารถตีได้เลยครับ turn เนี้ยมันไม่สามารถตี monster เราได้ ก็ถือว่าเป็นตัวป้องกันที่เก่งนะตัวนี้ต่อมาก็เป็น Artifact Aegis นะครับ ก็เป็นตัวโล่เหลืองนะ มีความสามารถแรกที่เหมือนกันครับ ก็คือสามารถเอาการ์ดนี้ในมือครับไปเซตตรงช่องเวทกับดักได้ และพอมาถูกทำลาย turn ศัตรูครับ สามารถใช้พิเศษการ์ดเนี้ยลงบน field เราได้ ก็เอฟเฟกต์เหมือนกันทั่วไปนะ แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของมันครับ ถ้าการ์ดนี้เชิญเป็นพิเศษใน turn ศัตรูครับ monster artifact ของเราทุกใบครับ ใน turn นี้จะไม่ถูก target และไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดจนกระทั่งจบ turn ก็ง่ายๆครับตัวโล่เหลืองเนี่ยกันจากเอฟเฟกต์โล่ม่วงนี่คือกันจากการโจมตี ถ้าเราเอามาคู่กันเนี่ย turn นี้อีกฝ่ายตีไม่ได้เลยนะ <laughs> เรียกว่าตีไม่ได้เลย ต่อมาก็เป็น Artifact Rabbit นะครับ เป็นตัวขวานมั้ง ก็มีเอฟเฟกต์แรกที่เหมือนกันครับ ก็คือสามารถเอาการ์ดนี้ในมือไปเซตตรงช่องเวทกับดักได้ แล้วพอมาถูกทำลายในช่องโซนเวทกับดักครับ สามารถจะไปเซตการ์ดเนี้ยลงบน field ได้ ส่วนเอฟเฟกต์เฉพาะตัวของมันนี่ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่แปลกดีครับ เมื่อการ์ด artifact ของเราถูกทำลาย สามารถจะไปเซตการ์ดนี้จากมือได้ ก็เอาจริงๆครับตัวเนี้ยไม่ควรหมอบควรถือไว้ในมือประมาณนั้นนะ แล้วก็การ์ดที่ควรเอามาเล่นคู่กับ artifact นะครับก็ควรเป็นการ์ดทำลายเวทกับดักนะเรียกว่าทำลายของตัวเองด้วยก็ได้เพราะถ้าอีกฝ่ายไม่ทำลายเนี่ยคือเล่นไม่ได้เลย อันนี้คือจุดอ่อนของ artifact นะก็จะมีไซโคนครับที่ทำลายเวทกับดักของใครก็ได้ แล้วก็ Double Cyclone ครับที่ทำลายเวทกับดักคนละใบ ก็เอามายิงของตัวเองทิ้งด้วย แล้วก็การ์ดไปนี้ครับที่เรียกว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับก็คือไดฟูนนะมีความสามารถทอยเต่านะครับถ้าทอยได้1หรือ6เราเจ็บ life 1,000ถ้าทอยได้5ทำลายการ์ดเวทกับดักได้2ใบถ้าได้2 3 4ให้ทำลายการ์ดเวทกับดัก1ใบ ก็เอามาแทนไซโคนนะเพราะผมมีไซโคนไม่ครบก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ไอ้ไดฟูนเนี่ย แล้วก็แจ็คโพนะครับเอามาคู่ศัตรูนะ เพื่อไว้ ต่อมาก็เป็น Artifact Rabbit นะครับเป็นตัวขวานมั้ง ก็มีเอฟเฟกต์แรกที่เหมือนกันครับก็คือสามารถเอาการ์ดนี้ในมือไปเซตตรงช่องเวทกับดักได้ แล้วพอมาถูกทำลายในช่องโซนเวทกับดักครับสามารถจะไปเซตการ์ดเนี้ยลงบน field ได้ ส่วนเอฟเฟกต์เฉพาะตัวของมันนี่ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่แปลกดีครับเมื่อการ์ด artifact ของเราถูกทำลาย สามารถจะไปเซตการ์ดนี้จากมือได้ ก็เอาจริงๆครับตัวเนี้ยไม่ควรหมอบควรถือไว้ในมือประมาณนั้นนะ แล้วก็การ์ดที่ควรเอามาเล่นคู่กับ artifact นะครับก็ควรเป็นการ์ดทำลายเวทกับดักนะเรียกว่าทำลายของตัวเองด้วยก็ได้เพราะถ้าอีกฝ่ายไม่ทำลายเนี่ยคือเล่นไม่ได้เลย อันนี้คือจุดอ่อนของ artifact นะก็จะมีไซโคนครับที่ทำลายเวทกับดักของใครก็ได้ แล้วก็ Double Cyclone ครับที่ทำลายเวทกับดักคนละใบ ก็เอามายิงของตัวเองทิ้งด้วย แล้วก็การ์ดไปนี้ครับที่เรียกว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับ ก็คือไดฟูนนะมีความสามารถทอยเต่านะครับ ถ้าทอยได้1หรือ6เราเจ็บ life 1,000ถ้าทอยได้5ทำลายการ์ดไว้ก็ดักได้2ใบ ถ้าได้2 3 4ให้ทำลายการ์ดไว้ก็ดัก1ใบ ก็เอามาแทนไซโคนะเพราะผมมีไซโคไม่ครบ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ไอ้ไดฟูนเนี่ย แล้วก็แจ็คโพนะครับ เอามาคู่ศัตรูนะ เพื่อไว้ ต่อมาก็เป็นตัว Extra Deck นะครับ ซึ่ง Extra Deck เนี่ยก็แน่นอนครับ ควรใส่เป็น Exceed Rank 5 นะ เพราะ Deck Artifact เนี่ยจะเป็น Monster Level 5 เหมือนกันหมดเลย ก็เรียกว่าทำให้เรา Exceed ง่ายอย่าเราว่า Exceed ง่ายเลยครับ ตัวที่ผมจะเล่นจริงๆครับก็คือตัวนี้ตัวเดียวเลย Ultimate Leo Utopia Ray ครับ ก็ใช้ 5 ดาว 3 ตัวในการเรียกนะ ซึ่งก็มี skill ในการสวม Zeo Weapon จาก deck ได้ แล้วก็อีกความสามารถคือการ negate monster นะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่เก่งเลยนะ ตัวเนี้ย Utopia Ray เนี่ย แล้วก็มา Leo Arm ครับก็ใส่มาเพราะเอามาคู่กับไอเลโอนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะ ส่วน 5 ดาวที่เหลือครับยอมรับว่าใส่มาขำๆนะครับ เพราะผมไม่มีอะไรจะใส่แล้ว ก็จะมีเลโออาร์มอีกใบหนึ่ง มาชูเม็กนินจาแล้วก็ดีดีอะไรไม่รู้นะเรียกว่าใส่มาขำๆก็จะมีอีกตัวหนึงคือตัวนี้นะ วินอัพสักอย่างอ่านชื่อไม่ออก มีความสามารถในการถอด overlay ใบหนึ่งครับทำลายการ์ดที่เซตได้ 2 ใบ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งดีนะ เอามายิงการมอบได้ ส่วนเรื่อง skill นะครับ skill ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น skill ไซออล Weapon นะ มีความสามารถในการแปลงร่างเมื่อ life point you must ต่ำกว่า2,000นะ จะแปลงเป็นไซออลแล้วก็มีความสามารถ ในช่วง draw phase ครับ คุณสามารถจั่วไซออล Weapon อะไรก็ได้ผมจะเอามาจั่วพวกเวล5ไง แล้วก็มีความสามารถอัญเชิญพิเศษครับ monster ไซออล Weapon จากมือได้ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะ ผมก็จะเอามาจั่วอะไร Tiger Blade Tornado Blade หรือก็จะเป็นตัว Eagle Claw เอามาจั่วพวกนี้แหละ เพราะมันเป็นเวล5นะ เป็น skill ที่ส่วนตัวผมมองว่ามันดีนะเพราะเราจะได้เรียกตัวเนี้ยง่ายๆหน่อย Ultimate Leo Utopia Ray นะ โอเคก็มีอีกหลายตัวที่ผมไม่ได้ใส่สำหรับ Artifact ก็จะมีตัวนี้เนอะเป็นตัวอะไรเนี่ยตัวส้มๆเนี่ย มีความสามารถที่เหมือนกันทุกตัวนะก็คือ สามารถเซตได้แล้วก็พอถูกทำลายอัญเชิญพิเศษนะลงบน field มีความสามารถเฉพาะตัวครับ ทุกครั้งที่ Artifact ของเราอัญเชิญพิเศษเราจะได้จั่วการ์ดใบหนึ่งก็เป็นตัวเพิ่มมือนะ แล้วก็จะมีตัวเขียว ตัวนี้ความสามารถเฉพาะตัวก็คือถ้ามันลง field ใน turn ศัตรูครับ คุณสามารถเอา monster Artifact ในสุสานเราอะมาเซตตรงไว้กับดักได้ใบหนึ่ง ก็มีอีกมีไหมมีตัวนี้นะ ตัวชมพูเนี่ยทำอะไรได้วะเนี่ยอ๋อ ถ้าเชิญไปพิเศษใน turn ศัตรูครับคุณสามารถเชิญพิเศษ monster Artifact จากสุสานได้ อันนี้ก็เป็นตัวชุบเพื่อนนะ แต่ turn ถัดไปครับเราไม่สามารถเรียก monster ได้อีกเลยยกเว้น monster Artifact อันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย แนะนำว่าตัวเนี้ยยังไม่ต้องใส่ครับยังไม่ต้องใส่นะ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปเลย โอเคเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ก็เอาจริงเริ่มก่อนจะได้เปรียบครับแต่ต้องมีตัวเล่นมานะถ้าตัวเล่นไม่ขึ้นเนี่ยก็คือลำบากอย่างนี้มีตัวเล่นครับมีตัวฟ้ากับตัวม่วงเนี่ยเล่นได้เลย อีกฝ่ายใช้ skill จั่วของเขานะทิ้งหนึ่งป่ะทิ้งหนึ่งจั่วสองอะไรของมันได้แหละ จะเล่นไอ Insight นะหาของขึ้นมือได้ เอาไปเล่นไอ Fusion skill Red Eye Roulette นะไม่รู้เหมือนกันเขาเอามาทำไมนะน่าจะเอามาเซกไอตัวนี้แหละไอตัว1,800อะไรของมันเนี่ย เอากลับเข้า deck ไป จะเล่นไอฟิวชั่นนะครับเขาเรียกเป็นตัว Slasher นะถือว่าโชคดีที่เขาไม่ได้ตัว Arc Friend มา เคตีมาครับ เอฟเฟกต์ตัวน้ำเงินครับเมื่อโดนโจมตีโดยตรงอาจจะพิเศษจากมือได้ลงไปครับ เอฟเฟกต์เมื่อลงครับทำลายการ์ดของเราทั้งหมดเอฟเฟกต์เมื่อถูกทำลายอาจจะพิเศษกลับมาได้ครับแล้วก็ตัวขวานจากมือครับถ้าเห็นเพื่อนถูกทำลายอาจจะพิเศษจากมือ นะก็ได้3ตัวไอตัวม่วงครับทำให้ฝั่งเขาไม่สามารถโจมตี monster เราได้นะเขาเลยต้องจบ turn ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะตัวเนี้ย แล้วก็อีกซีครับใช้5ดาว3ตัวเรียกเป็น Ultimate Leo Hope นะ เอฟเฟกต์ทอด1เอาตัวสิงโตมาสวมนะอันนี้ผมจะเน้นด้านพลังไปเลย เอฟเฟกต์อันนี้ผม negate ไปนะ พอใช้ Red Eye Spirit นะชุบ monster กลับมา แล้วก็อีกใบครับชุบได้อีกตัวหนึ่งRed Eye กลับมา2ตัวแล้วแน่นอนครับ rank 7ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็มีตัวเดียวก็คือ Big Eye เขาต้อง X เป็น Big Eye นะครับ ผมก็ใช้เอฟเฟกต์ Hope เลยครับทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผล เขาถอดไปงั้นแหละ โชคดีนะที่เขาไม่มี Dark Rebellion เนี่ยถ้าเขามี Dark Rebellion ผมอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้นะถือว่าโชคดีอยู่หรือไม่เขาก็ลืมไส้มานะ ตอนนี้เราเจออีกฝ่ายเป็น deck Spellbook นะเรียกว่าเป็น deck ที่แปลกดีเหมือนกันนะไม่ได้เจอนาน ผมได้ไปเริ่มหลังครับรอบนี้ได้เริ่มหลังนะ ก็ถือว่าโอเคนะได้เริ่มหลังอะ โอ้ อันนี้ถือว่าเล่นได้อยู่นะเพราะมีตัวฟ้าแต่แค่เสียเปรียบตรงที่ตัวม่วงไม่ขึ้น อันนี้ combo เขานะหาของ เรียกว่าเป็นการ์ดหาของสุดยอดแล้วมั้งไอ้ Spellbook เนี่ยเรียกว่าโม่ deck ตัวเองนะ อ่ะทิ้งจั่วสองนะ มอบการ์ดจบ turn อีกฝ่ายเป็น deck Black Magician นะโชคดีที่เขาไม่มีวงแหวนไม่งั้นผมแพ้ไปละ เขาใช้ deck มา2ใบตีโดยตรงอันนี้ผมจงใจเจ็บนะเอฟเฟกต์ตัวน้ำเงินครับเมื่อโดนโจมตีโดยตรงสามารถจะพิเศษจากมือได้แล้วผมก็เปิด Galaxy Cyclone Chain ไปเลยครับทำลายการ์ดตัวเองแล้วก็อีกฝ่ายใบหนึ่งนะ แต่เขาใช้ Navigation คัด ไอ้ Double Cyclone ผมนะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยทำลายได้อยู่ดี แต่เขาก็ใช้ Spellbook Face นะครับเอากลับขึ้นมือ ลงมาครับเอฟเฟกต์เมื่อลงทำลายเวทกับดักทุกใบแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อถูกทำลายอัญเชิญกลับมาได้ ก็ลงกลับมาครับอันนี้ผมไม่มีตัวม่วงไงไอตัวโล่ม่วงไม่ขึ้นก็เรียกว่าเสียเปรียบเพราะอีกฝ่ายยังตีได้อ่ะเสียไปตัวหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะผมจงใจรับ life point ให้เหลือ 2,000 ไงจะได้แปลงเป็นเซอล เอฟเฟกต์เซลครับจั่วเซล weapon ได้เพราะเป็นตัวเสือนะแล้วก็ skill ของตัวมันเองอาจจะพิเศษจากมือได้แล้วก็ Exceed 5ดาว3ตัวครับเป็น Ultimate Leo Utopia Lay แต่อีกฝ่ายดันมีไอ้บ้านี่ครับจับความนะเรียกว่าเสียดายแต่โชคดีครับตานี้มีไอ้นี่ Floodgate เอ้ยไม่ใช่ Trap Hole ผมเปิด Trap Hole ไปเลยนะ เพราะกลัวเขาเรียกตัว Dark Cavalier มา นี่ศัตรูก็หมดมุกแล้ว <laughs> เอฟเฟครับจั่วหนึ่ง จั่วไป Tornado Bringer ครับแล้วก็สวมให้ไปเลยไม่โดน target แล้วเอฟเฟครับทอดหนึ่งเอาตัว อีเกิลโคนะ แล้วก็เอฟเฟอีเกิลโคครับขัดกับดักอันนี้ศัตรูฆ่าไม่ถึงมากผมจะใส่ตัวอีเกิลโคมาใน deck <laughs> เอาจริงก็คิดว่าไม่มีใครคิดเหมือนกันนะผมจะใส่ตัวนี้มา โอเคเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ โอ้ถือว่าค่อนข้างดีนะ ก็ก่อนอื่นเราก็มอบอะไรดีอะมอบไดฟูนไปก่อนแล้วก็มอบตัวแดงตัวเหลืองไปด้วยนะ แล้วก็จบ turn ครับถือว่าโอเคละ เอ้ยเอาจริงไม่ต้องมอบไดฟูนก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร deck ไอ้นี่วะซอมบี้ เป็น deck ที่ผมไม่ค่อยชอบนะ ศัตรูประกล้าโจมตีมาเลยแฮะ นั้นก็ไอ้นี่ทำไม่ได้วะโอเคไม่มีอะไรละมีเมื่อถูกทำลายจาก battle โอเคใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับวาจ้า ไอ้ไดฟูนเปิดดีไหมไม่ต้องเปิดหรอก อาจจะพิเศษจากมือได้ครับพลังมัน1,700ใช่ไหมลงมาตั้งกัน เอฟเฟกต์เมื่อลงครับทำลายการ์ดของเราทุกใบที่มอบอยู่ เอฟเฟกต์ตัวเหลืองครับแล้วก็ตัวแดง อาจจะพิเศษกลับมาได้ครับ ปึ๊บลงมาตัวแดงแล้วก็ตัวเหลือง ตัวแดงเมื่อลงทำลายการ์ดมอบของเรานะแต่เราไม่มีส่วนตัวเหลืองคือทำให้เธอเนี่ย artifact เราไม่ตกเป็นเป้าหมายจากเอฟเฟกต์การ์ด นี่ฝั่งตรงข้ามตีไม่ได้พลังเราสูงกว่า ศัตรูไม่มีการ์ดมอบอย่างเงี้ยถือว่าสวยเลย มาเข้า turn จั่วครับโอ้ได้ใส่คนแหละแล้วก็ Exceed ไปเลยครับ5ดาว3ตัวนะ เอามาเลย Ultimate Leo Utopia Lay ปุ๊บปุ๊บปิ้ง ก็เป็นวิธีเรียกที่แปลกดีนะใช้ artifact เรียกเนี่ย มอบใส่คนไปเลยเอฟเฟกของ Ultimate Leo ครับทอด1ใบนะ เอาไปไหนออกก็ได้ แน่นอนเอาเป็น Leo Arm ไปเลยครับจะได้จบเกม เอฟเฟกไปเลย ลดพลังไปครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวลืมกดผมเลยรีบกดไปก่อน battle ครับตีไปเลย จบเกมนะอันนี้ฝ่ายไม่มีการมอบด้วยก็เลยเรียกว่าได้เปรียบ แต่ก็น่าจะเป็นมือใหม่ด้วยนะรอบนี้ โอเคเป็น deck ไอ้นี่นะไกอาเฮ้ยเราเสียเปรียบแล้วเนี่ย ว่าไกอามันจะมี skill field ครับที่ห้ามใช้ effect monster ใน battle phase ไอใบนี้แหละ เรียกว่า artifact ผมจะชิบหายเลยไอตัวแรกใช้ไม่ได้ effect field เขาเนาะ อันนี้เราลำบากแล้วสิ หยิบตัวนี้ขึ้นมือเนาะ เพราะมีมังกรอยู่แล้วใช่ไหม ลงมาเอฟเฟกต์มาลง อาจารย์พิเศษ Curse of Dragon นะ เด็กที่มี combo เดียวแต่ถือว่าเก่งอยู่นะไกอาเนี่ยเอาจริงก็เก่งกว่าเด็กนี้แหละถ้าพูดตามตรง เอ้า <laughs> เอ้าอันนี้เขาพลาดเลยเนี่ยไปทำลาย field ตัวเอง แล้วก็เขามีอีกใบนะ โอเครวมล่างนะเป็นไกอา Night Dragon ลงมาตั้งกันด้วย เขามีตัวสั่งเวยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมีตัวนี้ในมือด้วย ก็เต็มจั่วครับผู้ได้ตัวม่วง อ่ะ ก็รำคาญการ์ดมอบเขานะยิงไปก่อนเลยครับ รู้มอบอะไรไว้ อาจจะเป็นพวกจอก็ได้ เป็นไอ้โอ้เป็นในเกม monster ไว้ ก็ต้องมอบไดฟูน มอบตัวม่วงกับตัวเหลือง เขาใช้ skill ไหมเนี่ย จบ turn ถ้าเขาใช้คือชิบหายไม่ก็ต้องทำลายให้โดนใบนี้นะ อย่าโดนในสองใบนี้ เพราะว่ามันจะชุบได้ก็ต่อเมื่อใน turn ศัตรูเท่านั้นนะมันชุบใน turn ตัวเองไม่ได้ เด็กแกต้องเล่นใน turn ศัตรูเท่านั้น turn ตัวเองนี่คือแบบไร้สาระมาก ทำอะไรไม่ได้เลย deck artifact ดูซิเขาทำไงต่อ ชุบชีวิตเหรอโอ้โหเขาจั่วเทพจังวะ ชุบไกอาโอเคโอเค เฟกมันลงใช้ได้ด้วยเหรอ อ๋อโอเค นี่มาอีกตัวหนึ่งนะ ชิปหายแล้ว <laughs> อันนี้คือชิปหายแล้วมีสองตัว อ่ะทำอะไรวะเนี่ยอ๋อลมล่างลมล่าง เขาเพิ่งยิงฟิลตัวเองทิ้งไปนะ โอเคเขาเล็กตัวนี้มานะอ๋อไอ้นี่มันหงายหน้าได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม ไม่ใช่นี่วะทำไมวะ ไอ้ skill อะไรวะ อ๋อ skill หาของปะโอเคนี่หา Spiral ขึ้นมือ มีไอตัวนั้นใช่ไหมตัวสั่งเวยโอเค Spiral ไม่มีผลกับเรานะ เขาใช้เอฟเฟกต์ไกอานะครับ ลดพลังตัวเองมาทำลายการมอบ ทำลายโดนไดฟูนเหรอ จะเปิดดีไหมเนี่ย ไอ้นี่มันน่าทำลายไหม <laughs> ใช้เล่นก็ได้ครับไดฟูนอ่ะ ขอ2 3 4พอแล้ว อย่าเอา5มานะ อย่าเอา5มานะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยด่ากูทำไม
ไอ้5นี่คือแผลผมพังหมดเลยนะ ผมกะจะให้ไฟมันตีโดยตรงมาไง นี่คือพลาดแล้ว Effect Break Source Skill เนอะ เอาทำไมเขาแบนเราอะ อ๋อโอเค Break Source Skill มันแบนได้แค่เฉพาะของตัวอีกฝ่ายใช่ปะ ของอีกฝ่าย ไม่ no target นะฮะไม่รู้เหมือนกันเขาใช้ไปทำไม เอฟเฟกต์เมื่อลงนะ เปลี่ยนรูปแบบอ่ะ ไอ้นี่มันไม่โดน target นะทุกคน <laughs> มันไม่โดน target นะ ไปเขา battle phase มานะ ตีมา เอ๊ะถือว่าพอเล่นได้อยู่นะ ถ้าเขาไม่มี field เราจะได้เปรียบอยู่ครับเพราะนั้นจั่ว อู้อีกก็คอเหรอ โอเคต้องจบ turn อย่างนี้แหละครับวัดดวงนะต้องวัดดวง เขามือหมดแล้วนะเราอาจจะได้เปรียบอยู่ โอเคมีอะไรไหม battle phase เลยไหม สวยโอเครอดแล้วครับ มาหนึ่งนะไอ้นี่มันไม่มีอะไรละโอเค อันนี้ยอมเจ็บไป เอฟเฟกต์จากมือครับตัววาจา อาจจะพิเศษจากมือได้เมื่อโดนตีโดยตรง เมื่อลงครับทำลายการ์ดมาของเราเอฟเฟกต์ตัวม่วงอาจจะพิเศษครับชุบกลับมา แล้วก็อีกฝ่ายห้ามโจมตีใส่ monster artifact อีกฝ่ายตีไม่ได้แล้ว นี่ถือว่าเก่งนะตัวม่วงเนี่ย <laughs> ไอตัวโล่ม่วงเนี่ยแล้วก็ life point ตั้งก็2,000ครับแปลงเป็นเซอล เอฟเฟกต์เซอลโหไอ้นี่ไม่เอาเว้ยใช้ skill ครับ เซกเซอล weapon ได้ใบหนึ่งก็เอาเป็น อะไรดีเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไร ออดเช็คก็ครับมีโอ้ยเขามีเขาแต่เขาอาจจะมีอีกใบนะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ตอนแรกผมจะว่ากะว่าจะเอาตัวนี้ขึ้นมือ แต่มันต้องก็ได้ นี่ก็ได้วะกัน target จากเอฟเฟกเพื่อไว้ดีกว่า เอ้ยไม่สิเราใช้ไปเลยดีกว่า เอฟเฟกครับลงไปเลยดีกว่าไม่ต้องใช้ล็อกโทโนบิงเกอร์ เขาน่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง แล้วก็อีกซีครับเรียกเป็น Ultimate Leo Utopia Lay มาครับ มาเลย5ดาว3ตัว ใครอยากเล่นก็ลองไปจัดดูได้นะเอาดีก็เพลินเหมือนกัน เอฟเฟครับถอด overlay ใบหนึ่ง ถอด อะไรครับ Leo Arm เอฟเฟกต์ Eagle Claw ครับอัญเชิญพิเศษจากมือ แล้วก็เอฟเฟกต์สวมได้ไปสวมให้มัน แล้วก็ battle ครับ ไปมันไปเลย เอฟเฟกครับ ลดพลังครึ่งหนึ่งแล้วก็ negate effect โอเค จบเกมนะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิว deck Artifact นะฮะ ก็เรียกว่าเป็น deck ที่แบบกวนตีนนี่นะ เพราะศัตรูคาดไม่ถึงเหมือนกันว่า deck เนี้ยจะมีคนเล่นจริง <laughs> เอาจริงนะ ถ้าใครเอา deck เนี้ยไปเล่นนะคือเวลาคุณมอบการ์ดพวกเนี้ยฮะถ้าฝั่งตรงข้ามมีพวกไซโคนนะยังไงฝั่งตรงข้ามก็ต้องใช้ครับ เพราะไม่มีใครคาดถึงหรอกครับว่าเราจะเล่น Artifact อันนี้คือจุดเด่นของ deck นี้เลย โดยการ์ดแต่ละใบครับก็อย่างที่บอกไปมีแค่บล็อกเดียวเลยคือบล็อกของ Future Horizon นะมีบล็อกเดียว แล้วก็จะมีพวกการ์ดฟรีที่ได้จากน้องโลลิตัวภาค DSOD นะซาร่าใช่ไหมเซร่า มีแค่สองเวทีนี้นะสำหรับบล็อกนี้ ส่วนผมก็จะเอามาเล่นคู่กับ skill Celestial Weapon ของยูมะแล้วก็มีตัวนี้ครับ Eagle Crow หรือใครจะใส่เป็นพวก เป็นหนึ่งนะอยู่ไหนวะจะใส่เป็นพวก Tornado Bringer หรือตัวเปกัสซัสก็ได้ครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมเลือกเป็นตัวนี้เพราะเอามา negate กับดักดีกว่า แล้วก็มีเลโออาร์มกับโฮปเลโอเนี่ยหาง่ายอยู่แล้วนะ เพราะเป็นการ์ดฟรีที่มันแจกมาให้ใช่ไหมเลโอเนี่ยแจกให้ ส่วนตัวนี้ไม่แค่การ์ดฟรีนะ ใครก็หาได้นะ เอาตัว UR แรกก็ได้ครับ ง่ายดี ส่วนพวกนอกนั้นไม่ได้ใช้เลยครับไอ้พวกนี้คือไม่ได้ใช้จริงๆนะใช้แค่โฮปเลโอ ใบนี้ก็สำคัญนะ อยู่ในบล็อกของ Electric Overlord กับ Future Horizon และใบนี้สามารถใช้แทนไซโคนได้ ถ้าใครไม่มีไซโคนสามารถใช้ใบนี้แทนได้เหมือนกัน เป็นแค่ระดับ N นะใบนี้ โอเคครับ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับ แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ